สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Investor Network ช่องที่จะสอนและแบ่งปันความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องการเทรดและการลงทุนสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาอยู่กันในโปรเจกต์ Launchpool นะครับของทางแอปพลิเคชัน Binance หรือว่า Exchange Binance นั่นเอง ล่าสุดนะครับมีเหรียญที่เพิ่งจะเข้าโครงการ Launchpool นะครับ REZ นะครับ Farming ในโปรเจกต์ Launchpool ของทาง Binance เนาะเราก็สามารถเอาเหรียญ BNB นะครับหรือว่าเหรียญ FDUSD เนี่ยมาทำการ stake ได้ ซึ่ง Total Reward ทั้งหมดที่เขาแจกให้นะครับในรอบนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 250 ล้านเหรียญนะครับเราก็ลองกดเข้าไปดูนะครับ กดคลิกเข้าไปดูได้ว่าโปรเจกต์นี้เกี่ยวกับอะไรนะครับ เท่าที่ผมลองดูคร่าวๆแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับทาง Ethereum อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็มากดคำว่าเว็บไซต์ตรงนี้ได้นะครับเขาก็มีบอกเนาะว่าสำหรับตัวเหรียญ REZ หรือว่า Renzo นะครับมันเป็นเหรียญอะไรนะครับแล้วก็มาดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บไซต์เขาเลยนะครับก็มีโปรเจกต์ที่ร่วมกันนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็มีนักลงทุนที่เป็น partner นะครับก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับนี่เราก็มาดูได้เลยนะครับข้อมูลของเขาก็เยอะพอสมควรนะครับ แล้วเรามาดูตรงนี้ครับสำหรับ REZ Research Report นะครับตรงนี้ที่ทาง Binance เนี่ยเขาได้สรุปมาให้เราแล้วนะครับก็มาอ่านข้อมูลคร่าวๆตรงนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเหรียญตัวนี้นะครับ REZ เนี่ยก็เป็นอยู่ใน chain ของ ERC 20 นะครับเป็น chain ของ Ethereum เนาะแล้วก็มีเหรียญทั้งหมดนะครับสำหรับ Maximum Token Supply นะครับก็อยู่ที่ 10,000 ล้านเหรียญนะครับผมและใน Binance Launchpool นะครับก็แจกอยู่ที่ 250 ล้านเหรียญนะครับก็คืออยู่ที่ประมาณ 2.5% Total Supply นะครับผม อันนี้ก็เป็นการ research จากทาง Binance เนาะหรือเพื่อนๆอยากจะดาวน์โหลด White Paper นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ตรงนี้เลยนะครับสำหรับตัวเหรียญนี้ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้สนใจอะไรนะครับสำหรับเวลาที่มันมีอะไรแบบนี้มาเนี่ยผมก็จะ เอา BNB ที่ผมสะสมไว้เนี่ยมา stake นะครับผมซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีคนมา stake ด้วย BNB Pool นะครับอยู่ที่ 18 ล้าน BNB แล้วนะครับก็อย่ามัวรอช้าครับกด stake ไปโหลดนี่นะครับเราก็กด stake ตรงนี้ได้เลยครับผมก็จะ stake ทั้งหมดเลยนะครับ โอ้ช่วงนี้เนี่ย Launchpool เนี่ยมาค่อนข้างบ่อยเลยนะครับโอเคกด stake ไปเลย ก็เรียบร้อยครับวิธีการ stake เหรียญ REZ นะครับผมแล้วเราก็มารอดูกันครับอีกประมาณ 3 วันนะครับกว่าที่เหรียญนี้เนี่ยจะเข้าสู่กระดานเทรด Binance นะครับเราก็มารอลุ้นกันนะครับว่าถึงตอนนั้นเนี่ยราคาเหรียญของ REZ เนี่ยจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมก็จะขอบพระคุณมากๆเลยครับสำหรับวันนี้ผมเต็น Investor Network ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ